ยาเขียวตา แม่กุหลาบ รูดนี้ลงมาได้ลูกรูดประตูลงครึ่ง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะผม วันนี้พบกับผมแป๊บหนึ่งนะเขาบอกว่า พบได้แป๊บหนึ่ง นะทำไมพบได้แป๊บหนึ่งเพราะวันนี้วันจันทร์ นะครับ วันจันทร์เราพบกันแป๊บหนึ่ง นะครับ อ้าวนะฮะมีใครมาวันนี้บ้างนะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันละ อยากรู้เรื่องอะไรก็พิมพ์กันเข้ามานะครับ วันนี้ นะก็เป็นวันที่ นะครับ ผมหยิบนะ พระเครื่องขึ้นมานั่งส่องตั้งแต่เช้าส่องไปส่องมาส่องไปส่องมาตอนเย็นจะพัก นะครับอ้าว ไหนๆนั่งอยู่ในห้องนี้ เปิดไลฟ์สักแป๊บหนึ่งกันดีกว่า นะครับเปิดไลฟ์สักแป๊บหนึ่งดีกว่า แต่ก็ต้องขอบคุณนะ ขอบคุณ นะแฟนเพจนะครับที่ช่วยปิดพระหายากเอาไว้ให้แล้วก็ไม่ติดต่อมารับพระ อันนี้ก็ นะครับ ก็ขอบคุณเขาด้วยนะ ไปดูกันว่าวันนี้มีพระเครื่องอะไรบ้างวันนี้วันจันทร์นะครับขอแบบชิลๆสบายๆ นะครับดูพระเครื่องกัน ประดับความรู้สัก10 นาที ประดับความรู้ผมด้วยแหละนะเดี๋ยวก็จะมีเพื่อนๆทางบ้านเนี่ยพิมพ์ข้อมูลพระเข้ามาประดับความรู้ผมด้วย สวัสดีครับพี่หนึ่งวันนี้ไม่เห็นหน้าพี่หนึ่งเลยฮะ ไม่เห็นหน้าพี่หนึ่งเลยวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ นะ วันนี้ถ้าถามว่ามีอะไรตื่นเต้น ก็น่าจะเป็นสององค์นี้ น่าจะเป็นพระสมเด็จสององค์นี้ นะครับที่ทำให้ผมตื่นเต้นได้ในวันนี้ นี่ มีใครจำพระสมเด็จองค์นี้ได้บ้าง แต่แฟนเพจผมจำได้อยู่แล้วว่าแฟนเพจผมความจำดี ก็เพื่อนๆเชื่อไหมฮะขนาดผมอยู่ตรงเนี้ย ผมยังต้องส่องพระทุกวัน ผมยังต้องรื้อพระผมมาส่องทุกวันกันลืมนะครับ ไปเหมาพระครับวันนี้นี่ใครจำพระสมเด็จองค์นี้ได้บ้าง ครับ พระสมเด็จไม่ได้ไกลตัวอีกต่อไปครับ นะ พระสมเด็จไม่ได้ไกลตัวอีกต่อไป วันนี้ นะ ก็มี วันจันทร์ไงวันหยุด ผมจะไม่ค่อยได้ วุ่นวายเท่าไหร่ก็มี นะพี่ๆนักสะสม บรรดาเฮียๆนักสะสมก็มานั่งมาพูดคุยกัน เขาบอก เราก็เล่นสมเด็จกันมาตั้งนานนะ แต่วิธีการ เนี่ย ศึกษาพระสมเด็จแบบดูความเก่าเนี่ย แบบฉบับความเก่าเนี่ย มันทำให้เรา นะหาคำตอบเกี่ยวกับพระสมเด็จที่เราหากันไม่ได้มานานได้จริงๆ นะครับ แน่นอนครับองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่ ถ้าเราดูเนื้อแล้ว นะก็ ทำไมกาแฟสีดำทำไมนมสีขาวครับ นั่นคือคำตอบครับ นั่นคือคำตอบครับนะพี่เสรีคำตอบก็คือว่าทำไมกาแฟสีดำ ใช่ไหมฮะ แล้วทำไมนะฮะนมเย็นจึงสีแดง นั่นคือคำตอบ นะครับองค์นี้พิมพ์ไม่ถูก พิมพ์ไม่ได้ถูกแบบเดะ 100% นะครับแต่เนื้อ แต่เนื้อของพระนั้นปฏิเสธไม่ได้ครับ ว่าเก่ามาก วันนี้ก็นั่งคุยกันในบรรดาของ นะ ผู้นิยมสะสมระดับที่เล่นพระมาไม่ต่ำกว่า20ปี นะครับ เขาก็บอกว่านะครับเราก็คุยกันว่า ถ้าเอาพิมพ์เป็นหลัก เราดูพระสมเด็จโดยคำบอกว่าพิมพ์ต้องมาก่อนเนี่ย เราปวดหัวมากเลย อันนั้นก็พิมพ์ถูกอันนี้ก็พิมพ์ถูกอันนั้นพิมพ์ถูกเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย แต่พอเราบอกว่าเอาความเก่ามาก่อน ก่อนปี 80 มีพระกี่องค์ที่สร้างพระสมเด็จ ไม่มี มีสังฆราชสุกไก่เถื่อน เป็นพิมพ์วัดพับ เป็นพิมพ์สมเด็จอรหัง มีหลวงปู่ปั้น ก็สร้างเป็นพิมพ์ทรงกรวย มีสมเด็จโตก็สร้างเป็นพิมพ์พระ แบบนี้สมัยก่อนก็ไม่ได้เรียกสมเด็จด้วย เห็นไหมครับ อ่ะแล้ววันนี้พอเราเอาเรื่องความเก่าเป็นที่ตั้ง ทำไมพระเนื้อถึงอะ มันถึงหามาขายกันไม่ได้อะ แต่ถ้าเราพิมพ์เป็นที่ตั้งทำไมพระพิมพ์ถูกมันเยอะจัง แล้วที่สำคัญสมเด็จโตท่านไม่ได้สร้างพระแค่10 กว่าพิมพ์ด้วยท่านสร้าง164พิมพ์ จึงทำให้เรารู้สึก ว่า พระสมเด็จโตที่นอกพิมพ์เนี่ย แล้วมันมีความเก่าเนี่ยมันก็ไม่ได้เจอกันบ่อยๆ นะจะได้แขวนพระสมเด็จโตไม่ต้องเสียเงินล้านอะ แล้วคนที่ยังเชื่อเรื่องพิมพ์อะ ไม่สนใจพระที่เก่าเนี่ย ก็ยังทำให้เราเนี่ยยังจะหาพระสมเด็จโตท่านแขวนคอได้ ถูกไหมฮะและในขณะเดียวกัน ไอ้พระเนื้อเก่านอกพิมพ์อะ ถูกเอาไปทำอะไรถูกตีเป็นเก๊เก่า ซึ่งเก๊เก่ามันไม่มีอยู่แล้วครับ เอาไปทำอะไรครับหักครึ่งแกะเป็นชิ้นส่วนสมเด็จ พอบางอย่างไอ้พระนอกพิมพ์ ที่ถูกตีเก๊เก่า ขาย 20,000 ยังไม่ได้เลยแต่พอหักครึ่งแกะเป็นชิ้นส่วนสมเด็จ ขายได้ 7-8 หมื่น ผมก็มีหน้าที่นะครับบอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องราว เนี่ยของพระสมเด็จ นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องราวของพระสมเด็จ แล้วเราก็มานั่งดู สององค์นี้คนละที่ ที่มาของพระสมเด็จสององค์นี้องค์นี้ได้มาจากบ้านท่านชาญกตุเลิก ส่วน นะอันนี้ นะครับได้มาจาก บ้านที่ ผมเหมาหลวงพ่อกวยมาได้มาจาก เดิมบาง มาจากคนละที่ แต่พอเวลาเราส่องดูเนี่ยนะเหมือนกันแฮะ นะ ก็ จริงๆพระสงฆ์นี้หักทั้งคู่ นะครับอันนี้ก็ทำการซ่อมเป็นที่เรียบร้อย หักทั้งคู่ครับพระสมเด็จสององค์นี้ ผมก็ทำการซ่อมเป็นที่เรียบร้อยก็เอาที่ซ่อมแล้วเนี่ยกลับมาให้แฟนเพจ ได้ดูกัน อันนี้คือเรื่องราวของพระสมเด็จ ท่านไม่ได้สร้างน้อยอยู่แล้วนะครับ เห็นป่ะฮะหาเนื้อเก่าแบบนี้ หายากกว่าหาพิมพ์ถูกอะเอาง่ายๆนะครับอ่ะก็ผ่านกันไปวันนี้ก็ สององค์ที่ นะครับทำการส่งซ่อม แล้วได้กลับมาไปที่เรียบร้อย ผมต้องบอกก่อนอย่างนี้นะครับว่า นะฮะพระปลอมกับพระแท้ ระยะเวลามันต่างกันระหว่าง150ปีกับ50ปี มันก็เหมือนคุณเอาคนอายุ16ไปแต่งเป็นคนอายุ60ไม่ได้ฉันใด พระเก๊ มันก็ทำให้เก่าไม่ได้ฉันนั้น แต่ถ้าเกิดมีการใส่ร้าย พระแท้ว่าแบบนี้มันเก๊เก่านะเนื้อแบบเนี้ยเก่าจริงเป็นเก๊เก่าแต่พิมพ์ไม่ถูก ก็ง่ายๆครับก็ตอบกลับไปว่าถ้าทำเนื้อเก่าได้ขนาดนี้ ผมไม่โง่มาทำพิมพ์แปลกๆหรอกครับผมก็ทำไอ้พิมพ์ที่นิยมที่คุณซื้อกันไปขายคุณแล้ว ก็เห็นไอ้พิมพ์ถูกๆอ่ะ ที่ไอ้พิมพ์ถูกแต่เนื้อไม่ถึงเนี่ย ถูกไหมยังซื้อขายกันได้ ถ้ามันทำได้เนื้อเก่าขนาดนี้ นะทำเนื้อได้ดีขนาดนี้จะมาทำพิมพ์แปลกๆหาอะไรล่ะครับก็ทำให้พิมพ์ถูกนะฮะไปขายเอาตังค์กันไม่ดีกว่าเหรอ แค่นั้นเองครับไม่ได้มีอะไร นะครับ พี่สราภัยนะครับนะในไลฟ์ผมนะครับก็จะเป็นไลฟ์ที่นะครับ แฟนเพจสันขวานนะเขาจะมีความเข้าใจเรื่องพระในระดับหนึ่ง นะครับ ส่วนในประมาณว่าฟังมาจนหลอนอะไรประมาณเนี้ยผมบอกเลยครับว่า นะในแฟนเพจผมนี่เขาข้ามจุดนั้นกันไปหมดแล้วครับ นะถ้าเรานะฮะเล่นพระบนความจริง เล่นพระบนพระนะความจริงก็คือสิ่งที่พูดแล้วมีตัวตนและพิสูจน์ได้ มันก็ไม่ยากแต่ถ้าเราเล่นพระตามคำพูดของคน นะครับ10คนพูด10อย่างนะ เราก็นะ ก็จะวนอยู่กับอะไรที่มันเป็นความไม่จริงนั่นแหละครับ นะ